ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ อัคคเดช ไลฟ์สไตล์ ขอบคุณครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม นี่อัคคเดช ไลฟ์สไตล์นะครับ คือผมจะมา บอกวิธีการ อัปโหลดหน้าปกของคลิปนะครับ ที่เราทำเสร็จแล้ว ตอนที่เราจะ โหลดคลิปเสร็จแล้วก็จะใช้หน้าปกที่เรา ตกแต่งจากโปรแกรม Photoshop หรือว่าโปรแกรมอื่นๆที่เรานำมา ใส่เพื่อที่จะเป็นหน้าปกตามเหมือนช่อง YouTube ทั่วๆไปของทุกคนครับ จะเป็นหน้าปกที่มีสีสันมีอะไรนี่ครับ ประมาณนี้ตามที่เห็นครับ ที่เขียนไว้อย่างนี้ครับ เด่นๆอย่างนี้ครับ โอเคครับ ตามมาเลยครับ โดยเข้าไปที่เดิมนะครับผม ช่องเรานะครับ โอเค ผมก็เข้าตรงที่เดิมครับ เข้าไปในหลังบ้านของเราเองครับ YouTube Studio ครับผมเข้ามาแล้วนะใช่ไหมครับผม โอเค แล้วก็จะอัปโหลดรูปนะครับ ที่เรา ปกรูป ปกของคลิปที่เรา ทำมาแล้วครับ คือโอเค ผมก็จะเข้าไปอัปโหลดนะครับ นี่ครับ เข้าตรงนี้ครับผม อัปโหลดวิดีโอ กดเข้าไปแล้วครับผม แล้วก็นี่ครับผม อัปโหลดไฟล์ คือ คลิปที่เรา ทำไว้ครับ เราก็จะอัปโหลด นะครับ ผมเก็บไว้ใน แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ผมเก็บไว้ใน นี่ครับ โอเค รูปนี้ครับ โอเค ผมจะอัปเดตตรงนี้ครับผม อัปเดตคลิปก่อนนะครับ โอเค รอสักครู่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ นี่มันก็ขึ้นมา ผมก็จะอัป โหลดเสร็จก็รอโหลดให้เสร็จนะครับ รอจนโหลดให้เสร็จแล้วรูปก็จะขึ้นโชว์มาตรงภาพ ขนาดย่อนะครับ แล้วคลิกก็มันจะโชว์ตรงนี้ครับกำลังอัปโหลดรูปอยู่รอสักครู่ครับผม ช่วงที่มันอัปโหลดนะครับ ผมก็จะพิมพ์ หัวข้อชื่อเรื่องนะครับ โอเค เล่นน้ำสระ ครับผม โอเคครับ รอให้โหลดเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ 58% แล้วครับ พอเรา อัปโหลดคลิปเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ตามนี้ครับ ตามรูป ถ้าเราไม่มีรูปปก ที่จะเป็นรูปปกของคลิป มันก็จะเลือก มันก็จะให้เราเลือก ระหว่าง 3 ช่องนี้ครับ รูปนี้ กับรูปนี้ กับรูปนี้ไปโชว์หน้าปกของเรา แต่ผมทำ ส่วนผมทำหน้าปกไปเรียบร้อยแล้วครับ โดยจะใช้หน้าปกนี้ครับ นี่ไงครับผม อาจจะเป็นรูปสระรูปแม่น้ำรูปอะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมทำไว้แล้วนี่ครับ เล่นน้ำสระนาครับ นี่แหละครับผม โอเคมาครับ อัปโหลดรูปกันนะครับ โอเคก็เข้ามาตรงนี้ครับ อัปโหลดภาพขนาดย่อครับ ที่เรากำหนดไว้ เราจะ ไปตรงนี้นี่ครับ เจอแล้ว ก็จะใช้รูปนี้เป็นหน้าปกครับ นี่ง่ายนิดเดียวครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ โอเค แล้วผมจะสอนเพิ่มเติมต่อนะครับในการ ตั้งไว้ใน playlist ที่เรากำหนดไว้ครับ เป็น all playlist list ความรู้ list เกี่ยวกับธรรมะ แล้วแต่ เราก็ทำ list ของช่องเราไว้ว่าเกี่ยวกับอะไรบ้าง กินเที่ยว เพลง สถานที่สำคัญอย่างนี้ครับ หรือพักผ่อนอย่างนี้ก็แล้วแต่เราสร้างไว้ โอเค ผมกำหนด list เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็กดเสร็จไปครับผม จากนั้นตัวนี้เป็นกำหนด ไม่ใช่วิดีโอที่ ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ เราก็ติ๊ก ตามปกติผมก็ติ๊กไว้เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดถัดไปครับผม นี่ครับผม ผมก็ เปิดรายได้เลยครับผม แล้วก็กด แล้วก็ โฆษณานี้มันจะเกิดขึ้นอัตโนมัตินะครับ ช่วงต้นก่อน เริ่มเล่นวิดีโอ ระหว่างเล่นวิดีโอ แล้วก็ช่วงท้ายครับ มันจะขึ้นอัตโนมัติของเราเองครับ เราไม่สามารถกำหนดได้ ถ้าคลิปไม่เกิน 10 นาที โอเค ผมก็กดถัดไปเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ มันก็จะมาตามความเหมาะสมนี่ การใช้ภาษาต่างๆ เราก็อ่านดู ถ้าเพจถัดมาแล้วนะครับผม ติ๊กเสร็จแล้วมันก็จะให้เรากดถัดไป โอเค ประมวลผลนี่กดถัดไปแล้วครับผม ดังนั้นตัวนี้จะเป็นเปิดเป็นคลิปส่วนตัวนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะ แต่ผมจะใช้เป็นไม่เป็นสาธารณะครับ คือจะไม่เป็นสาธารณะคือ เปิดได้เฉพาะคนที่มีลิงก์เท่านั้นครับ โอเค เพราะฉะนั้นผมก็กด บันทึกแล้วครับ เรียบร้อย แล้วมันก็จะโชว์ขึ้น รูปสระน้ำครับโอเคตามที่ผมทำไว้เป็นรูปนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ครับครับผมนี่รูปนี้ครับ นี่ครับคลิปนี้ถ้าเราจะมีการกลับมา เปลี่ยนรูปหน้าปกเราก็สามารถเปลี่ยนได้ครับง่ายๆก็เข้ามาตรง แก้ไขคลิปวิดีโอแหละครับ โดยเข้ามาตรงที่ นี่ครับเนื้อหาแล้วก็จะมีโชว์คลิปต่างๆที่เราจะแก้ไขคือกดตรงนี้ครับเหมือนรูปดินสอครับผมกดเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับกดเข้ามาแก้ไขแล้วมันก็จะขึ้นมาถ้าเราจะเปลี่ยนหน้าปกเราก็กดตรงรูปเปลี่ยนหน้าปกครับเปลี่ยนได้ แล้วก็กดตรงนี้ครับเปลี่ยน โอเคเปลี่ยนเป็นสมมติว่าผมที่เปลี่ยนเป็นนี้ก็ได้ เปลี่ยนเป็นหน้าปกที่เป็นรูปสระรูปใหญ่ครับเดี๋ยวผมหาดูก่อนแป๊บ เอาเป็น รูปนี้ก็ได้ครับนี่เปลี่ยนหน้าปกใหม่โอเคนี่ครับ มันก็จะขึ้นแล้วก็เราก็เซฟบันทึกครับผมก็เรียบร้อยครับ ปกขึ้นมาครั้งแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับของรูปเรา ดูดีนะครับ ผมก็เข้าไปดูครับ เนี่ยนะ นี่ครับก็จะโชว์อัตโนมัติเดี๋ยวนะผม refresh ก่อนมันจะขึ้นมาเป็นรูปนี้นะครับ ดูนะ นั่นครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับหน้าปกของเราทำง่ายๆครับ โดยการเราทำเสร็จแล้วเราก็มา โหลดรูปเสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มรูปอยู่ในช่องนี้ครับ ภาพขนาดย่อนะครับแล้วก็ไป รูปสระเรียบร้อยครับเราแล้วก็บันทึกเรียบร้อยผมกลับไปรูปเดิมนะครับนี่ผมเสร็จแล้วครับ แล้วเมื่อผมจะเปิดสาธารณะผมก็กดตัวนี้ คนทุกคน ที่เข้ามาใน YouTube ก็สามารถดูใช้งานดูคลิปดูวิดีโอผมได้ครับก็จะเห็นรูปนี้เป็นรูปหน้าปก โอเคครับขอบคุณ ทวนกันอีกครั้งนะครับทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคทวนกันอีกรอบครับเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงช่องของเรา YouTube Studio ครับเราจะมาเปลี่ยนหน้าปกของเรานะครับ โดยเข้าไปเนื้อหาครับ เสร็จแล้วก็กด คลิปวิดีโอที่เราจะ มีการเปลี่ยนหน้าปกครับกดนี้ครับผมที่จะเปลี่ยนนี่ครับ กดตรงนี้แล้วมันจะเข้ามาในหน้านี้เราก็สามารถกดเปลี่ยนตรงมุมนี้ได้เลยครับ ตัวเลือกแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนแล้วก็ดาวน์โหลด คือดาวน์โหลดรูปมาเพื่อที่จะมาทำเปลี่ยนแต่ตัวนี้เรากำหนดรูปไว้เรียบร้อยแล้วครับเรากดตรงนี้ ก็มากำหนดรูปตามใจชอบที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนครับนี่ครับ เราเปลี่ยนแล้วก็กดเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกครับนี่แหละครับ แล้วพอเสร็จแล้วบันทึกเสร็จก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าปกที่เราเปลี่ยนนี่ครับลองดู refresh อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับนั่นครับโอเค ตามนี้ครับผมจะกลับไปรูปเดิมครับเปลี่ยน โอเคให้ตรงกับหัวข้อ กับคลิป แล้วก็บันทึกโอเคครับถือเป็นการเสร็จ สิ้นการ โหลด ปกของคลิปครับง่ายนิดเดียวครับโดยไม่ให้มันเลือก ที่มันจะปรับอัตโนมัติ ให้เราว่าจะเลือกรูป1รูป2รูปที่3อย่างนี้แต่เราทำหน้าปกเองครับผม ครับง่ายนิดเดียวครับ โอเค รู้แล้วนะครับผมขอบคุณครับ มากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับคลิปหน้าเดี๋ยวมาให้ความรู้อีกครับเกี่ยวกับ YouTube ขอบคุณครับ